ผู้พันสุริยนต์นอคนนายแดงแดนวงศานี่ เพิ่นก็เห็นครูบาอาจารย์ ญาติโยมเฮ็ดงาน เพิ่นก็เลยมาถวายน้ำปานะ เมื่อวานนี่ และนอกจากนั้นก็ <coughs> ที่สุวรรณจันทสมบันโคกเลาะนี่บวชเป็นเณร หลวงตาเป็นพระเจ้าว่าเรามาเว้าเป็นฟังอยู่ ผมนี่ครับย่านหลวงตาหลายกว่าหลวงพ่อเจ้าคุณได้ผลนะ แสดงว่าหลวงตานี่ให้เก่งนะความหมาย โอ้ลูกศิษย์ลูกหายังมาย่องพิเศษอยู่ ย่องว่าให้เก่งว่าท่าน คักอีหลีแต่ผู้ใดมากกับคล้ายๆเดียวกันพอหลวงตามิแต่หย่ำแขวใส่ คำบ่เศร้าก็บ่ได้ได้แซ่ล่ำเลยเด้ จังสินะ สีหน้าได้อีกกับปานนั้น เหมือนบ่ได้เงิดแม่ไผได้พอไผได้ว่าสันหลวงตาว่า ปานนั้นอีหลีได้แต่กี้ มันจึงพออยู่ได้อีหลีซอยงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปีชยานมุนี บ่ให้เพิ่นยากนำจังซี่นะ อันนี้ตั้งแต่ปฏิบัติธรรมบ่ทันได้เก่ง บ่ทันได้คัก จังซี่นะ แบบปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปมันหลด คิดไปคิดมาหลดมันหลดเย็นลงเย็นลงบ่สู้เย็น จะว่าหลวงตาคุมื้อนี้ใส่คำว่าเย็นเย็นเด้อว่าซั่น รถจบเบิดยังว่า บ่คือฮ้อนเนาะ คันฮ้อนแล้วว้ายว้ายจะไม่ฮ้อนตายกระดอกกระเดือพุ่นน่ะแต่คันเย็นอีหลีก็หนาวหนาวหนาวไข้แน่มันเอาผ้ามาห่ม เนาะ จังซี่นะ จังว่าบ่สู้เย็นเย็นจังว่าจังซี่นะ เนาะ เอาและนอกจากนั้นก็ขออนุโมทนาเนาะ พระครูปิยวรธรรมเมื่อก่อนนะ ให้ประกาศมาร่วมประชุมเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานเฮาเป็นโคกเลาะ เพิ่นมาเมื่อวานเนี่ยร่วมบุญ ถวายปัจจัยทยปัจจัยนี่ เพื่อเตรียมงานพระราชทานเพลิงพระราชปรีชาญาณมุนีเอามาให้ซื้อน้ำปานะอย่างต่างๆจะเจนะ สองพันบาทเนาะนอกจากนั้นหลวงตาพร้อมคณะสงฆ์และญาติโยมคนบ้านกระบอกของเรา เนาะ หมู่คืนเนี่ยหลวงตาไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ผู้พนมดี อาจารย์ศรีอุทัย เนาะเพิ่นนิมนต์ไปบรรยายธรรม เพิ่นเข้าปริวาสกรรม รวมเบิดได้ห้าสิบเก้ามั่ง ครูบาอาจารย์ก็เศร้าไป ญาติโยมแน่แน่หน่อยแน่จักน้อยแล้วก็ญาติโยมรวมแล้วห้าสิบเก้าเนี่ยคันจื้อบ่ผิด เพิ่นเขียนในหลวงตานั่นเนาะ พ่อใหญ่หนึ่งเพิ่นเคยมาบวช <coughs> เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สิบ อยู่วัดวัดบ้านกบเฮานี่เพิ่นมาหา ผมหลงคิดอยู่โอ้ยนิมนต์หลวงตามาจังได๋น้อพระเน้นแห่งพระกะหน่อยโยมกะหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า เว้าแล้วเว้าอีกพ่อใหญ่ก็ดี <coughs> หลวงตาเลยว่า <coughs> พระพุทธเจ้าของเฮาแสดงธรรมกันแรกนะ ธรรมจักรกัปวัตตนสูตร มีห้าคน เห็นบ่ โกณทัญญะวัปปะภัททิยมหานามะอัสสชิ ผู้เดียวพระองค์ก็เสด็จไปโปรด พระมหากรุณาธิคุณ หลวงตาก็เลยว่าเราเลยเลยสาธุสาธุเราว่า จังสินะพระพุทธเจ้าว่าได้เลือกหน่อยหลายเด้ ข้อสำคัญว่าบุคคลนั้นอยากฟังธรรมะไหม ฟังธรรมะจะเข้าใจในธรรมไหม เมื่อพระองค์พิจารณาถึงจุดนี้แล้วก็พระองค์เสด็จไปเลย อยู่ผู้เดียวก็สร้าง จังสินะ ขนาดองคุลิมันเนาะ กำลังสิขาแม่อยู่ขาคนมากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเห็นบ่ พระองค์พิจารณาไปพิจารณาไป <coughs> ก็ทราบด้วยข่ายคือพระญาณ ว่าองคุลิมานนั้น สร้างสมอบรมบุญกุศลบารมีธรรมมาเต็มแล้ว แต่ว่า อาจารย์ไม่เข้าใจลูกศิษย์ก็เลยจะฆ่าองคุลิมาน ด้วยเพทุบายคืออุบายอเลวทราม <coughs> บอกว่าวิษณุมนต์นี้ต้องบูชาครูถึงนิ้วมือคนพันคน องคุลิมานต้องการมนต์ไม่ใช่โหดร้าย แต่ต้องการอยากได้มนต์พิเศษจากอาจารย์โง่ ก็เลยยอมตนฆ่าคนมาถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน เหลือคนสุดท้ายคือใครแม่ผู้ให้ชีวิต เห็นบ่ แม่ผู้ให้ชีวิต พระพุทธเจ้าพระองค์ ทราบหมดทุกกรณี ว่าถ้าองคุลิมานฆ่าแม่เป็นคนที่หนึ่งพัน องคุลิมาน <coughs> ก็จมลงสู่อเวจีมหานรก เพราะมาตุฆาตฆ่ามารดา โอกาสจะพ้นทุกข์ ยากแสนยากไม่รู้จะกี่กับกี่กัน กว่าจะใช้กรรมคือฆ่าแม่ เห็นบ่เมื่อพระองค์ทราบอย่างนั้นเสด็จไปโปรดเลย กำลังสิฆ่าแม่อยู่เมืองแน่ จับแม่ไว้เพราะแม่ไปหอน <coughs> แม่ไปกลางคืนเบิดคืนตื่นเช้าขึ้นมาพอเห็นแม่พอดี กำลังสิฆ่าแม่ พระพุทธองค์เสด็จไปโปรดพอดี เมื่อไปถึง วางแม่เอานิ้วมือสมณะดีกว่างั้นวางแม่เลยสิขาพระพุทธเจ้ามัน พระองค์จึงใช้อิทาภิสังขาร <coughs> ฤทธิ์ที่ปรุงแต่งขึ้นเดินไปธรรมดา พระพุทธเจ้า แต่องคุลิมาลนี่ กำยำขนาดไหนแข็งแกร่งขนาดไหนวิ่งสุดแรงเกิดก็ไม่ทัน พุทธานุภาพเป็นอย่างนั้น เห็นบ่ <coughs> ในที่สุดองคุลิมาลนี่ธรรมดานี่ไล่ม้าก็ทัน ไล่ช้างก็ทัน แต่พระพุทธเจ้าเดินไปธรรมดาวิ่งขนาดไหนก็ตามไม่ทัน อิทธาภิสังขารเป็นอย่างนั้น เมื่อเหนื่อยมาทำยังไง ก็เลยร้องตะโกนสมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน เห็นไหม พระพุทธองค์มองกลับหันมากลับกลับมามองก็บอกว่า เราหยุดแล้ว องคุลิมานได้ยินอย่างนั้นก็ตะโกนร้องต่ออีก สมณะโกหก ยังเดินไปอยู่ยังบอกว่าหยุดแล้ว พระพุทธองค์ก็เลยทรงตรัส อหิงสกะ เราตถาคตหยุดแล้วหยุดจากการทำบาปแต่เธอสิยังไม่หยุดยังตามฆ่าเราอยู่ เท่านั้นเอง เห็นบ่ องคุลิมานผู้มีบุญ โหดร้ายขนาดไหนก็ตามเมื่อบุญเกิดขึ้นร่วมกับจิต เข้าใจในพระดำรัสนั้นวางดาบ เข้าไปกราบแทบเท้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไหม นานเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า นานเหลือเกินพระพุทธเจ้าข้า องคุลิมาน ปรารภขึ้น กว่าพระองค์จะมาโปรด เป็นต้น เห็นไหมเลิกจากความชั่วเลย อันนี้คือปรารภให้ฟังว่า คนเดียวพระองค์ก็เสด็จไปโปรด อันนี้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นบ่ บ่คือบางคนเลย คันเถียงคนหน่อยเทศบ่ขึ้นอ้อบ่ขึ้นพันว่า เงิดบ่ ให้คนหน่อยอ้อบ่ขึ้น เป็นตะขำบ่ พระพุทธเจ้าผู้เดียวพระองค์ก็ไปแสดงธรรมให้ฟังจนเข้าใจในธรรมเบิ่งติล่ะ เพราะฉะนั้น เมื่อพิจารณาถึงตรงนี้แล้วหลวงตาก็เลยเว้าให้ผู้นั้นฟังเว้าให้ผู้นี้ฟัง อยากให้เข้าใจ เนาะเอาเข้าใจเนาะ จังสินะคือไปหอดพุ่นวะ เนาะ โอ้ อันว่าพื้นผู้พนมดีเนาะ จังสินะ เนาะเพราะฉะนั้น เนาะเพิ่นก็เลย พระอาจารย์ศรีศรีอุทัยเนาะพร้อมคณะสงฆ์ญาติโยมคุ้มวัดโพพนมดี ได้น้อมถวายปัจจัยหลวงตาเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย บาท หลวงตาก็เลย เตรียมไปตั้งแต่วัดเราอีก หนึ่งพัน บาทไปร่วมบุญท่านอนุโมทนาสาธุพร้อมกันเนอสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เนาะ เอา ที่หลวงตามาวันนี้ <coughs> นี่กระเซ้าเนี่ย พันตำรวจเอกรัชยศมาศพันธ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอหัวตะพาน เพิ่นมาเว้าปันฟังเธอก่อนเพิ่นมาว่าแม่น เดือนละหลายเถื่อเนี่ยเพิ่นมาบ่มายังก็มากราบว่าซั่นเพิ่นว่ามาเยี่ยม ผู้กำกับผู้นี้มาบ่อยเด้ จังสินะโอ้ยจะแม่นดีหลายเพิ่นคนอำนาจเจริญเฮานี่ มาเถอะ เมื่อก่อน เพิ่นเลยเอาอันนี้มาให้เบิ่งเพิ่นเว้าเพิ่นฟังว่า ผมกะ ให้ตำรวจเพิ่น เลี้ยงไก่ว่าซั่นเพิ่นว่าสี่สิบตัว แล้วปลูกผักแน่ว่าซั่นอย่างต่างๆแน่เพิ่นว่า เอาขี้ไก่ไปใส่ผัก มันก็เลยง่าย มันได้ประโยชน์ แล้วก็ได้ไข่มื้อละเศร้าสี่สิบหน่วยสี่สิบตัวนะ ได้เศร้า บางเทื่อกับเมื่อบางมือก็เศร้าไป แล้วคันตำรวจผู้ใดจำเป็นต่างๆก็ เอาไปอยู่ไปกินก็ได้ และที่ตั้งใจอีหลีเพิ่นว่า นายคิดบ่ เอาไปฝากผู้ป่วยติดเตียง เพิ่นว่านะ เอาไปฝากผู้ตัวป่วยติดเตียงว่าซั่น โอ้ยหลวงตาหลด แวบแวบแวบขึ้นมา เนาะ แวบแวบเรื่องอีหยังก็เรื่องนี้แหละ ก็หลวงตาสิมาได้มื้อนี้ <coughs> จังสินะ พอได้ยินเพิ่นเว้าว่าหนึ่งไข่สองน้ำแพ็คหนึ่งว่าซั่นไปเยี่ยมผู้ป่วยหั่น แล้วก็มีมาม่าแน่มีขนมแน่จักเล็กจักน้อยก็ไปฝากเพิ่นว่าเดือนละเทื่อไปเยี่ยมผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่จังซี่นะ เพราะนั้นหลวงตานะ เว้าไว้แต่โดนแต่นั่นตั้งแต่ ตั้งคลินิกสันติสุขของเราเอาไว้เห็นบ่ ที่เปิดศูนย์นั่น ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ และผู้มีภาวะพึ่งพิง เห็นบ่ จิตตเกษมตำบลหนองแก้ว ทั้งอบตรพสตหนองแก้วเฮา เพิ่นมาเปิดอยู่นี่ หลวงตาพร้อมคณะสงฆ์และก็ญาติโยมถ้าเฮาก็ร่วมกันนะที่เพิ่นมาเยี่ยมบ่อยๆนะแต่ก่อนนะ จะว่าบ่ทันได้ดำเนินการยังว่าจะว่าเห็นตัวนี้แล้ว ฟังเพิ่นเว้าแล้วอืมอืมคิดออกแล้วบัดนี้ <laughs> จังซี่นะ หลวงตาว่าไปเยี่ยมทั้งแสนสุขเข้าแน่ทั้งอำเภอแน่ที่คุ้นเคยกันนี่นะ แล้วก็ทั้งบ่อชะเนงแน่แสนสุขแน่แล้วก็ตำบลหนองแก้วเฮาแน่ หลวงตาว่า คือสิดีหลายอีหลีอยู่เนาะ ดีบ่ เออจังสินะ บ่ได้ไปแต่หลวงตาก็นึกไปผู้ฮูนมาแต่จานสวัยจานท่องสุข จานพยอมมาบ่ค่อยได้ล่ะข้าผู้หนึ่งเนาะ รถเถ่าไปเถ่าไปหอยจานถวันผู้ใดถามแม่พงจันเนาะ จังสินะ หลวงตาก็คิดพ่อยามใดก็แผ่เมตตาให้ก็อยู่จังซี่แหละหลวงตาก็ดิจะว่าคิดไว้ดลได้นี่สิไปเยี่ยมนะ แต่หากบ่ทันได้ฮอดจักเทื่อ จังว่าบัดนี้จะว่าเพิ่นมาเว้าเพิ่นฟังอีกจังซี่นะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่หลวงตาเลยอืม เอาไปบ่ละสิบหน่วยว่าซั่นเพิ่นว่า สิบหน่วยแล้วก็ น้ำจักแพ็คหนึ่งว่าฉันเพิ่นว่าแพ็คหนึ่งแล้วก็ มีอหย่างต่างๆขนมแน่มีอย่างแน่กะเอาไปต้อนเพิ่นเพิ่นว่า โอ้ยหลวงตาฟังแล้วเลยอิ่มอกอิ่มใจยังว่า นี่ขนาดเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เห็นบ่ เนาะจังว่าบัดนี้ก็สิ มันสิใกล้ปีใหม่เลยได้แมนบ่ <laughs> หลวงตาว่า ใครไปเยี่ยมผู้เฒ่านี่ก็โอ้ยคือสิคักอยู่หลวงตาว่าเนาะ เอาแม่ชีน้ำแน่แล้วก็พระน้ำแน่แล้วก็เอาญาติโยมผู้ที่ไปน้ำกันก็ไป บ่อนละเล็กละน้อยค่อยไปบ่อนหันเนี่ยบ่อนนี้แน่หลวงตาว่าอันนี้จะ มาชี้แจงให้ฟัง เป็นอย่างจัง มาปรารภเรื่องนี้ เพราะว่าญาติโยมส่วนมากอีหลีบ้านเฮา คนวัดคนว่าอีหลี อย่างพ่อใหญ่แสงจังสิ ผ้าไหว้พระทำวัด เนาะแต่ก่อนนั่นผ้าถวายสังฆทาน จังสีเป็นต้นจังสีนะ กะเฮาก็สิได้เบิ่งแย่งกันหลวงตาว่าจนวาระสุดท้ายของชีวิตเห็นบ่ชีวาภิบาล เห็นบ่ ดูแลจนวาระสุดท้ายของชีวิต อันที่เปิดศูนย์อยู่วัดเฮานี่ แต่ว่ากับคันครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ต่างๆกะมันก็เฮ็ดอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่ได้ออกเยี่ยมญาติเยี่ยมโยมจังซี่นะ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ตั้งจิตตั้งใจไว้ดนแน่เลยได้นี่ แต่ว่า ยังบ่ได้ พากันไปทั้งอบต.หนองแก้วก็อยากให้พาไปจะที่ไปน้ำกันจังซี่นะ ทั้งรพสรพสตก็ดีเด้อ จงตาว่ารออีกจังน้อยจังหน่อยจังค่อยอันหันซะ เนาะให้มันแล้วงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จะคุณจังหน่อยซะเนาะ จังค่อยเดินเรื่องบัดนี้หลวงตาว่าเพราะกองทุนเขาก็ตั้งไว้นี่เนาะแม่วันหน้าเพิ่นมาถวายห้าแสนพุ่นเด้ หลวงตาก็เขาไว้ มันเป็นล้านหนึ่งพุ่นมั้ง กองทุนนี่หลวงตาเอาเข้าที่ญาติโยมถวายหลวงตาว่า บำรุงธาตุขันธ์หลวงตานะ หลวงตาเอาเข้ากองทุนนี่เด้ ล้านหนึ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่ เมื่อแม่วันหน้าพวกเขาหาเขาหาแสนแล้วก็ญาติพี่น้องเอาเขาร่วมกัน มันก็ได้ล้านหาแสนกว่าอยู่หลวงตาว่าเนาะเอาเอาแหละเนาะฟังบัด อันอันอันนี้อยู่ในต้นได้แมนบ่ โอ้ ต้นบุญกฐินสามัคคีวัดใหม่สันติสุข เนาะตั้งต้นเมื่อวานนี่เนี่ยพันหก เนาะหลวงตาว่าว่าสิ มหาพงษ์มาถามตั้งต้นบ่หลวงตาเออตั้งอยู่ก็ดีเพราะว่าวัดนี่หลวงตาเป็นผู้ขอสร้างเด้ เป็นดินเพิ่นให้หลวงตาเป็นเจ้าของดินเงิดบ่โอนให้หลวงตาซะก่อน หลวงตาเลยถามทั้งสำนักพุทธว่า ถ้าเป็นชื่อของพระจะสร้างวัดได้ไหม หลวงตาโทษถามทั้งกรุงเทพพุ่นนะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ขนาดโยมยังสร้างได้ ถ้าเป็นชื่อของพระยิ่งสะดวกไม่มีใครคัดค้านเลยเพิ่นว่าโอ้หลวงตาก็เอาเสียแล้วเนาะ ดินเศร้าเอ็ดไหลบ่ น้ำหนองนั่นจังเสียนะ บัดแล้วหลวงตาก็ขอสร้างวัดสะดวกสะดวกจะไม่ง่ายยังว่า เกิดมาหลวงตาก็ได้สร้างวัดวัดแรกของหลวงตาเนี่ยหลวงตาว่าสิมาตั้งวัดเก่าสันติสุขอยู่วัดเก่าเฮาเนี่ยมันเพิ่น ของเดิมเพิ่น วัดเก่าบ้านเก่าวัดป่าบ้านเก่าบ่อก็เลยเอาตามชื่อเดิมได้นี่ หลวงตาบ่มักป่าเอาออกสาวสัน หลวงตาก็เลยขาออก <laughs> เลยเขียนวัด วัดบ้านเก่าบ่อ เห็นบ่ ก็เลยสันติสุขบ่ได้หลวงตาเลยไปขออยู่นครปฐม เอาเอาวัดใหม่สันติสุขก็แล้วกัน <laughs> บ่ได้วัดเก่าสันติสุขก็ดีก็เลยได้สนุกเนาะเอา จำนวนเงินตั้งต้นวันนี้เด้อ แปดพันสี่ร้อย หกสิบบาทอนุโมทนา สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุเนาะเอา คันเพิ่มเข้าได้เท่าไหร่นี่อีกพันหกขนาด มีแต่ต้นแม่นบ่ปู
เลือดสดนะครับ
แม่นบ่
แม่นบ่ครับปูครับ
อันอันนี้ต้นปักมื้อนี่แม่นบ่
ครับครับผมตัวตัวนี้เพิ่มครับเลย
เออ เอากระบวกใส่ติล่ะ เอาบวกก็บ่เป็น
หกสี่สิบ
โอ้
หนึ่งหกสิบบาท
แม่นอยู่บ่นี่
เก้า
ศูนย์หก
ศูนย์
สิบ
เป็น
เก้า เป็นสิบ โอ้ลงเลขสิบคือกันวะ นอเอารวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น หกสิบบาทอนุโมทนา สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์เจ้านาคพ่อพราหมณ์เจ้านาค ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีเนาะเราเป็นบุคคลผู้มีบุญ เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนามีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้นหลับตาลงสักนิดวันนี้เป็นวันอุโบสถเนาะธรรมสวนะวันฟังธรรม น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าพร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีราชคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าพระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของ มันเด้อจากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกให้เห็นใบหน้าของพ่อนึกให้เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เจ้านาค ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วหมู่บ้านของเราตำบลของเราอำเภอของเราจังหวัดของเรา ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ